สวัสดีครับผมโอ Channel styleao นะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมน้ำตกเหวนรกกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปน้ำตกเหวนรกกันนะครับผม พวกเราต้องตื่นก่อนนะครับ ถ้าไม่ตื่นไปไม่ได้นะครับผม ค่าเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เด็ก 20 ผู้ใหญ่ 30 ค่าเข้ารถยนต์ 4 ล้อ 30 บาท รถจักรยานยนต์น่าจะอยู่ที่ 20 บาทนะครับผม แล้วผมก็เดินทางเรื่อยๆนะครับ ตาม GPS มา แต่ก่อนที่จะตั้ง GPS ไปนะครับ ผมแนะนำให้ดูเส้นทางก่อน เพราะว่า GPS ชอบพาเข้าป่าครับผม เราก็เดินทางมาเรื่อยๆครับผมตามทางมาแล้วขับรถขึ้นมา ขับตามทางมาเรื่อยๆเลยครับ แล้วเราก็จะเจอป้ายน้ำตกเหวนรกนะครับผม ผมก็ขึ้นไปจอดบนลานจอดรถครับ เปิดประตูลงรถมาก็เจอทุ่งหญ้าสีเขียวขนาดเล็กแล้วครับผม <laughs> พอขึ้นมาจอดรถเสร็จนะครับ ก็จะมีศาลาที่เขาไว้บอกประวัติของน้ำตกเหวนรกนะครับผม แต่ผมไม่ได้ถ่ายครับ พอดีว่าคนเยอะครับผม ผมก็เดินลงมาเรื่อยๆครับ ตามทางเลยครับผม ก็เดินไปประมาณสัก 20 นาทีได้ครับ ข้างทางก็จะมีพืชพันธุ์นานาชนิดนะครับ ให้รับชม มีสัตว์เล็กๆนะครับ สัตว์ใหญ่ไม่อยากเจอ มาเจอสะพานแรกแล้วก็เดินไปเรื่อยๆครับผมตามทาง อันนี้น่าจะเป็นทางน้ำเล็กๆ เพราะว่าตอนที่ผมมานี้มันเป็นต้นฝนครับผม ฝนยังตกไม่เยอะครับ น้ำจะกำลังน้อย เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าฝนตกชุกนะครับ น้ำจะเยอะ ช่วงนี้ก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับผม พอเดินมาถึงสะพานครับ น่าจะเป็นสะพานข้ามธารน้ำครับผม ธารน้ำที่ไหลไปสู่น้ำตกเหวนรกนะครับ เอาละครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆ เจอเห็ด เห็ดอะไรก็ไม่รู้ครับผม แล้วก็เจอต้นไม้ใหญ่ เขาน่าจะไว้ถ่ายรูปกันนะครับ แล้วก็มีต้นไม้นานาชนิด เอ้า มีน้องกือด้วย ที่นี่น้องกือตัวใหญ่มาก อันนี้น่าจะเป็นแนวกั้นช้างป่านะครับผม บรรยากาศดีมาก อากาศไม่ร้อนมากครับผม แนะนำให้มาครับ ถ้าใครเบื่อกรุงเทพหรือว่าเบื่อเมืองให้มาป่าครับผม บรรยากาศดีจริงๆขอบอก แล้วผมก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินไปชมนกชมไม้ต้นไม้พันธุ์นานาชนิด เดินไปครับ วันนี้ฝนน่าจะเพิ่งตกไปครับ ตอนผมไปมันกำลังชื้นๆอยู่ พอถึงตรงนี้จะเป็นจุดนั่งพักนะครับ อันนู้นก็จะเห็นลิบๆแล้วว่า เป็นน้ำที่จะไหลไปลงน้ำตกเอาละครับ มาถึงทางลงครับผม โอ้โห ไม่อยากจะพูด ต้องไปลองครับ ท่านผู้ชม เอา พัง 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 พังแล้ว พังแล้ว โอ้ย นึกว่าสิพัง จะมีป้ายที่บอกที่มาที่ไปของน้ำตกนะครับ เอาละครับ เรามาถึงน้ำตกแล้วครับท่านผู้ชมสุดยอดมาก สวยมากครับผม ขนาดยืนตรงนี้นะครับ ไอน้ำยังตีหน้าเลยครับผม เขาบอกว่าถ้าช่วงฝนชุกๆนะครับ แค่ยืนยังเปียกเลยครับผมตรงนี้ ช่วงนี้ช่วงต้นฝนน้ำจะยังไม่ค่อยเยอะครับ ถ่ายวิดีโอละอองน้ำยังเต็มเลนเลยครับผม มาถึงน้ำตกแล้วจ้า ทางขึ้นทางลงเกือบขิดน้ำตกเหวนรกเคยเป็นข่าวอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผม น่าจะมีช้างตกลงไปครับ ที่เขาจะมีทีมหน่วยอนุรักษ์ป่าที่เขาคอยช่วยเหลือ เมื่อผมไม่รู้ว่าตายหรือเปล่านะ ผมว่าน่าตายนะ โอ้ยท่านผู้ชม ขาขึ้นนี่แบบ บอกไม่ถูกอ่ะ ต้องไปลอง จริงๆ ไปเถอะ เชื่อดิเป็นยังไงกันบ้างครับ บรรยากาศสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย